กาบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะกับเขาสู่ซองเพราะว่าโซล่าคือเกาเนาะเมื่อนา้ซาเเพกก็ซิมาขอขอบคุณหน้าอเมริกาเนาะเราก็เป็นคนเล่าแหละแต่ว่าเราไปอยู่ทางอเมริกากะเพิ่นกาฝากเงินมาให้ซาเเพเนาะกาเป็นเงินเล่ากาหาเซ็นกีบเนาะหาเซ็นกีบเป็นเงินไทยกาอยู่ที่ประมาณพันหานี่แหละเนาะเป็นเงินกีบหาเนาะ ซึ่งกาเพิ่นกาส่งมาทางเ e อทิปอะไรเนาะทีเซาเพยไล่ซดไปแล้วเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าเซาเพยอ่านภาษาอังกฤษบอกก <g> า <iggle> มีพีพีเอฟซีเพลชอยตอบคอมเมนต์ในเซาเพเนาะซึ่งเรากะส่งเงินมาเนาะส่งเงินมาทางเอทิปแล้วกาเอทิปเราก็เลยส่งมาให้เซาเพยเนาะเรากะส่งมาให้เพิ่นกาให้เอทิปหาซิ หาิแล้วกา็ให้ซาเป้หาิบดอลลราเนาะเอ้ยหาหาสิบหาสิบดอลลาเลย <c ười> ข้าใจวิเข่าใจถูกเนาะเป็นเงินหาสิบดอลลร์เนาะต้องขอขอบคุณหน้าใจดีที่อยู่ทางอเมริกาเนาะซึ่งซาเป้กระทำว่าเป็นหน้าของเอทิบบอกเอทิปแล้วก็แบบเมนเป็นหน้าที่แบบว่าทางปูย่าอย่าง,างสิหน้านี่ เพิ่นก็ส่งไปหา AI ip, นเอื้อทิพย์มานี่ส่งไปหาเอื ip, ้อทิพย์เอื้อทิพย์ก็เลยส่งมาใหา้เป็นเงินหาเซ็นกีบเป็นเงินหาเซ็นกีบอยู่ไทยก็อยู่ที่ประมาณพันหานี่แหละเนาะมานี่านกาซสเพกกับบอเคยรับเงินจากต่างประเทศจากเถื่อเพราะว่าซสเพกก็ดีใจร้ายเนาะที่มีผู้ใหญ่ที่เพิ่นอยู่ต่งตางประเทศต่างประเทศส่งมาให้เนาะซสเพกบอเคยรับจากเถือ่อเคยรับแต่เออเป็นเอฟซีที่อยู่ฝั่งไทยนะ ทีนีเป็นเอฟซีอยู่ต่างประเทศผนทรงมาใไห่เซาเพกก็บแบบก็บแบบโบเคยนะฮะก็หากเคยได้ครั้งนี้ครั้งแรกอะการรู้สึกว่าดีใจร้ายเนาะแล้วก็ต้องขอขอบมุกขอบใจเพื่อได้ร้ายหน่อยเนาะแล้วก็เป็นนี่ก็เป็นเงินล่านี่แหละสซาเพกกไปเอามามานี้เงินหาเซนเนาะเงินหาเซนเงินหาเซนที่นี่เซาเพกก็ห้คคารรมเนียมกับเศร้าหาพันกีบเนาะ ให้คาะทำเนียมกับเส้ 5, าหาพันกีบเมื่อนี่การเลือยยูทีเมื่อนี้การเลือยยู่กับเส้าพันที่นี่เส้าพันเสเพกกาทำบุญไปสี่สิบทำบุญไปสี่สิบพันอะไรเนาะทำบุญไปสี่สิบพันเนาะเพราะว่าถือว่าแบบเสเพกจะลองทำบุญไปน้ำสี่สิบพันแล้วก็เลือยยู่ทีประมาณ 3, สามเซเลือยยู่ 4, สี่แสนหาสิบหาพันกีบเนาะนี่ เพราะว่าสเพกทำบุญไป40สแล้วก็คารมเนียมมันก็เศรา 5, ้าหาพันกีบคารมเนียมอยู่เล่าเฮากาถือว่าเพลงเติบได้อยู่อยู่เล่าเฮาน่ะเพราะว่าหาเซนน่ะสามเซนต่อสิบหาพันเนาะคารมเนียมนี่เนะา,เาะกาสเพกอบ่มีบ่มีธนาคารเล่าเป็นของตัวเองแต่ที่นี่สเพกก็เลยฝากก็จเจ้าให้อามาให้เนาะนี่เป็นเงินกับเป็นเงินอยู่ทีนี่แหละเนาะ เลืออยู่เงินเรือเงินอยู่ทีสี่แสนหาสิบหาพันกีบเพราะว่าสเปกอะสีเก็บเอาเงินนีก,กะ่ะไห้ลงไปล่างเพลมือ,ม,อมือเนาะไปล่างเพลและะ้วกคขายยากินแล้วกะแล้วกะใส่ในเรือนในซานลลนลอะไรเนาะกะขอบมุกขอบใจหน้าที่พ่นดูทางอเมริกาหลายๆเนาะพ่นทรงมา หาเซนก็ขอให้เพิ่นกลับขึ้นไปหาหมื่นหาล้านเด้อขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงสเปกกะม,มียังสีว่วยพรเปนอกาขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงลำรวยลำรวยขอให้เพิ่นแบบอยู่ดีมีแหงเนาะส่งมาเท่าใดก็ขอให้กลับขึ้นไปหลายๆขอให้บุญกุศลข้างนี้เพิ่นแบบจเจริญเจริญเนาะขอให้เพิ่นแบบว่ามีสุขก็ขอให้มีสุขสุขตลอดไปเนะาะกะบสเปกกะดีใจหลายๆที่เพิ่น ที่เพิ่นช่วยเรือแล้วก็ที่เพิ่นเมตตาสะเพเนาะให้เงินมาแล้วก็นสะเพก็ได้ทําบุญไปน้แล้วก็สิเก็บไว้ใส่น้ากับก็ต้องขอขอบคุณไอ้ทิพย์น้ำเนาะไอ้ทิพย์ก็เป็นทางหนึ่งที่ช่วยเรือสะเพคือกันก็ขอขอบมุกข,ขอบใจไอ้ทิพย์หลายๆเด้อขอให้ไอ้ทิพย์่วยวันช่วยวันช่วยคืนเนาะล่ะกันขอให้ส่งยูทูบไอทิพดังๆปังๆมีคนติดตามหลายๆมีคนเบิ่งหลายๆเนาะกั มีครั้งหนึ่งไอ้ทิพย์เรากา็ส่วนสเพยไปไปงานวันเกิดแต่ว่าสาเพยกับบมีโอกาสได้ไปเพราะว่า่วงที่เราชวนนะ่ะสเพยแบบยังค่าดำหน้าอยู่นะสเพยก็เลยไปบบได้ล้วก็โทรมาชวนเพราะว่าเราอยากให้แบบว่า คนเอฟซีของเราแหลอเนาะอยากให้อยากให้ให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 าเปกับเอทิพแบบมาเจอกันนี่สิสถานที่เที่ยวให้สเพกแบบไปถ่ายนําเหล้าอีสีนะะสเพกกับพลาดโอกาสนั่นคันมีโอกาสสาเพกกับสิไปหาเอทิพถ่ายให้าหายก็ตอนนี้้าก็ยังแบบ,บว่าไม่ได้หายเพราะว่าเมื่อคืนมันจะเป็นน้องออกมาอยู่เป็นน้องออกมาอยู่สเพกก็สเสร็จแต่ว่าค้ามันบวมเนาะเพราะว่าเกิดจากสาเหตุแบบสเพกกับบันไดย่างลายบันไดเพราะว่า้ามันหักบวมเนาะมันนี้มันตึงมันเข็งอะนะ พราะเขาหย่างแล้วมันก็นจะเข่งมันเข่งแบบว่าเข่งแบบหย่างไปใส้มาใส้ก็ลำบากเน,นี่ยนิดหนึ่งเพราะมันเข่งน,นะมื่อนี้เมื่อวันก็เจ้าบอกว่าให้ไปตัดไม,นะม้นะมื่อนะี้เสาวรนาะสิเราไอ้เรื่องข้าไม่ฟังไอ้ไปเมื่อเสานี่เนาะเปิ้ลก็เปิ้ลว่าว่า เอี ه, สิตัดบ่าร์บอกพูนว่าสาเวก็แบบตกใจอีหยังเนาะตัดบ่าร์สเวก็คิดคิดว่าเพิ่นสิตัดบ่าร์สเวนะแต่ว่าภาษาลาวก็จะเอิ้นตัดตัดไม้แต่ไอ้ภาษาไทยก็อาจจะเอิ้นว่าตัดไม้สิเนาะแต่ภาษาลาวก็จะเอิ้นว่าตัดบ่าร์าาก็จะสเวน่ะเข้าใจว่าเพิ่นสิตัดเอาบ่าร์สเวมาต่อใส่ก็ต่อกับอ่ เออหลังๆลังฟาเท้านะสเปกก็ตกใจเฮ้ยตัดบ่าคือยังก็จะว่าตัดบ่านี่คือไหมถึงว่าตัดไหมสเปกก็ตกใจนะเพราะว่าเอากเฮ้ยมันเป็นคําแบบว่าเปกๆดีนะกับกะรู้สึกว่าเฮ้ยได้ประสบการณ์ไว้คิดในใจคิดว่าแบบ,แบ,บเพะมันบอสนิดแล้วพันศีกันเพะยันพันคิดคิดแบบคิดแบบเขเาเอินาาน้น่าจะได้คิดแบบว่าบรรยายไปเองว่าพันศีเออเพะมันอกงามนะยันตัดบา่าเลย ไปโป๊ะใส่ครับไอ้ย่านคนเอาไอ้ตัดเนื้อไอ้เนื้อนังที่อยู่ในบาเ์าแล้วก็มาโป๊ะใส่นอกสะเพร์นะคิดจริงสิโอ้รู้ว่าสิตัดบาเลยบอกสเปย์ก็ตกใจนะภาษาหนูก็เออสเปย์ก็หากขาหูคำว่าตัดไหมเปย์เป็นภาษาลาวว่าตัดบ่าวนะสเปย์วะไมื่นี้กะคันขาหายดีกะกะสิไปหาถ่ายคลิปอยู่เพราะว่าอยากไปถ่ายคลิปแบบอยากไปแล้วเพราะว่า แบบว่าบุญทรงเครื่องก็เริ่มออกมาแล้วกับบุญออกพอนษาก็ได้เริ่มออกมาสเปคก็คือิยังไปว่าได้สเปคกับโบเนใจว่าตัดไม้ออกมาแล้วห้าสีสามารถแบบย่างแบบว่าปกติได้หรือบอก่เพราะว่าก็รู้สึกว่ามันแหงแล้วได้สเปคกับบเนรู้สึกว่ามันสิแบบนั่นอะไรรู้สึกว่าเมื่อนี้ไปล่างก็แหงแล้วคิดว่า จะจะยำได้เนาะเขาสิกับแบบไม่ยางได้แบบว่าปกติเพราะว่าเวลายางมันเข็งมันแบบว่ามันเหมือนแบบเนื้อเขามันยุบเสมืกันเนาะเพราะเพระเนื้อเขามันยุบเสมือกันมันก็จะเออมันมันเข็งแล้วมันเข็งเวลาเขายางมันจะมันก็จะยางแบบบ่ได้เต็มที่คืออย่างว่าปกติที่เขายางนะมันก็เข็งเข็งมันนี่กัมันบวมนะคะมันก็จะบวมปักงง่ายหนึ่งสาแฟกระตกใจแบบมันคือบวมเนี่ยนี่เนาะนนี่ก็ต้องแบบเบิ่งอาการไปเรื่อยเนาะ คันแบบว่าบรุ่นเลงกะเสียกย่างไปหันไปหนีคือคนอืินกน็เพราะว่าคนเคยย่างเนาะเราแบบเห็นมาอยู่สื่อๆมันก็นอยู่หย่างนนิดหนึ่งะก่กรู้สึกว่าถ้าเพฮ้ายนี่กะอ,อยากอยากอยากไปบุญทรงเฮือน้ากระเจ้าอะนะเห็นกระเจ้าไปบุญทรงเฮือแบบไปงะแบบไปเวียนเทียนไปบุญทรงเฮือแล้วกะไปสถานที่นั่นน่ะสาเพ่รู้สึกว่าเสียโอกาสตรงดี้ไปเนาะแบบ อยากไปอยู่อยากไปแบบคือหมู่เขาอย่างเงี้สินะแต่ว่าเขานั่งรถแล้วเขาย่อนขาลงไปแล้วมันจะตึงพอย่อนขาลงไปมันตึงมันจะเห็ดหอไข่เนาะเห็ดห้มันแบบบวมสินะมันก็เลยไปใช้มาใช้กันเลยลําบากนี่สาเเพก็ต้องขอขอบมกข,ขอบใจผู้ใหญ่ที่อยู่ฝั่งไทยล่ะกะทางอเมริกาเนาะละกะบ่าวาสิเป็นทุกๆประเทศเนาะที่ติดตามซ่องเพาว่าซาลาวอยู่กะ เป็นกำลังใจสเพคมาโดยตลอดสเพกาโบมียังตอบแทนได้แต่คำว่าขอบคุณขอ,ข,อขอบมุกขอบใจเพื่นหลายๆเนาะต้องแบบเวลาแบบ เก็บเป็นอ่นุนขึ้นมาเพร่ะนกเขามาทามไทยว่าอาการเป็นอะไรกะซาเปก็ดีใจได้ร้าเนาะบ,บ่มียังชีตอบแทนได้แต่คํำว่าขอบคุณเนาะจึงได้คลิปนี้สาเปก็ต้องขอใจคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับซองแพรว่าสาวลาวนเด้อเบื่อซิได้มีกำลังใจคลิปต่อไปเพราะว่าช่วงนี้ซาเปก่ะบ,บ่ได้ไปถ่ายคลิปแบบ ต่างๆให้ทุกคนเบิงเนาะเพราะว่าคากระเจ็บอยู่ฮักเลยพลาดโอกาสในการไทคลิปกับยันเอฟซีทุกคนหายยานเอฟซีแบบแบบว่าเลิกติดตามหลายอย่างคิดเครียดอยู่คือกันเนาะเป็นอยา่างใดอย่างเฝ้าเฝ้าแบบถิ่มเฝ้าแบบถิ่มกันไปไซเนาะเป็นกําลังใจให้เฟวาซาวาแบซบีไปตลอดก่อนเนาะเพราะว่าถ้าเพาย้หาจอัศดรกับมาเบิงผลงานของเฟวาซาวาอีกเนาะจังได้กาขอโตลาไปก่อนละเด้อพอกกันไม่คลิปหนาเนะาะบาย